แต่ง
ไม่แต่งจับมาทำไมก็ไม่รู้
เอ้า
โปรดเถิดดวงใจ
ใครวะ
โปรดได้
หนาแต่งไปเลย
ฟังเพล ง นี้ก่อน
ใครวะเนี่ย
อย่าด่วนตัดร้อนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
หรือเปล่า ร้องเหินไปไหนนะ หรือเป้าหรือแป้วอะไรล่ะ
ท่านร้องเพี้ยนเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ร้องเพี้ยน นะ
อยู่ไงใช่ไหม
ใครเนี่ยมาทำไมเนี่ย
เอ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะ
เฮ้ย
จำกันไม่ได้เหรอ
กูจำมึงได้ดิวะ
ฉันไม่คุยกับนายแล้ว
แม่กูเล่นด้วยกูไม่เล่น
พี่บุญนำมาช่วยหน่อยสิ
วาสนา
เฮ้ยพี่บุญนำจริงๆด้วย พี่ว่า
จะ
โอ้ยพี่มาช่วยฉันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ข้าตั้งใจมาช่วยเจ้า
พูดจริงนะ
และเจ้าไปไหนมามาอยู่ที่นี่ได้ไง
ฉันไม่ได้ไปไหนเลยพี่รู้หรือเปล่าว่าเจ้าที่เป็นง่อยเขาจับตัวฉันมาแต่งงานที่นี่
มันชื่ออะไรรู้จักไหม
ชื่อว่าอัศนัยจ้ะ
ไอ้อาสนัยมันกล้าจับแฟนข้ามาแบบนี้เหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
ห่วงข้าไหม ข้ามาหาเจ้าแล้วข้าก็จะไปช่วยเจ้าให้ออกจากที่นี่ไปด้วย
พี่พูดจริงนะ
แต่ว่าข้าไปธรรมดาข้าไปไม่ได้หรอก
ทำไงอ่ะ
ข้าต้องไปแบบไม่ธรรมดา
อ๋อได้
ก่อนข้าจะไป ข้าขอสัก20,000ได้ไหม
เฮ้ย โอ้โหขอเยอะจัง
ข้าตอนนี้ข้าช็อตมากเลย ขำโหอีงก ไม่ต้องฉันไม่ขอแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเองเป็นกำลังใจฉัน ไปแล้วนะ
ได้
ฟังนะเจ็บใจ
ไป
คนรักขึ้นสูงให้กู เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย
อะไรเนี่ย
บางละจันบางละจันบางละจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เล่นเรื่องอะไรวะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา ทำไมจากมาเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนไม่รู้บ้างไหมหัวที่คำเดิมบัวลอย
เอ้า
ไอ้บัวลอยไปนู่นแล้ว
ยังไง
ไปมีคนมาช่วยแล้ว
ตายแล้ว
ไปเลย
ไปแล้วมีคนมาช่วยแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่ยายคนนี้ทำไมลูกแกสนเลยวะ